วันนี้เป็น วันเสาร์ ที่แปด พฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็เป็นที่น่ายินดีว่าโรงพยาบาลสนาม วัดท่าขนุน พร้อมที่จะรองรับผู้ป่วยแล้ว ถ้าสถานการณ์เลวร้ายไปถึงระดับ ที่คาดการเอาไว้ ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเรามีการเตรียมพร้อม โอกาสที่จะผ่านสถานการณ์ที่ยากลำบากไปย่อมมีมากกว่าคนที่ขาดการเตรียมพร้อม ก็เช่นเดียวกับการ ฝึกฝน ในเรื่องของการปฏิบัติธรรม ผู้ใดที่เข้มงวดกับตนเองได้ หักห้ามใจตนเองได้ สามารถรักษาศีลทุกข้อได้โดยไม่หนักใจ เพราะว่ากำลังในการหักห้ามใจตนเอง ไม่ว่าจะในศีลข้อใดก็ตาม เท่าเทียมกันหมด แม้ว่าจะมีบางส่วน ที่เป็นจุดอ่อนเฉพาะของแต่ละคน แต่ถ้าหากว่า ตั้งใจจริงๆ ก็สามารถที่จะผ่านไปได้ คราวนี้ในความที่เราตั้งใจ รักษาศีล ด้วยความระมัดระวัง กลัวว่าแต่ละสิกขาบทจะบกพร่อง เป็นการสร้างสมาธิให้เกิดอยู่แล้ว ดังนั้นถ้าหากว่าเรามาปฏิบัติภาวนาสมาธิก็จะทรงตัวได้ง่าย เมื่อสมาธิทรงตัวแนบแน่น สงบระงับ สภาพจิตที่ผ่องใสขนาดนั้นปัญญาก็จะเกิดขึ้น ทำให้เห็นช่องทาง ว่าเราจะลด ละ เลิก กิเลสแต่ละตัว ในลักษณะใด ดังนั้นส่วนที่จะต้องเตรียมพร้อมที่สุดในการปฏิบัติธรรมของพวกเราต้องเริ่มที่ศีล คนที่จะรักษาศีลได้ดีต้องเป็นคนมีระเบียบวินัย คนไหนก็ตามถ้าเอ่ยอ้างว่ารักความอิสระ ทำตัวเป็นควายแหกคอก โอกาสที่จะรักษาศีลได้มีน้อยมาก เพราะว่าสภาพจิตตกเป็นทาสของกิเลส ยอมให้กิเลสจูงไป โดยที่ตัวเองไม่คิดที่จะต้านทาน แล้วก็ไป ให้เหตุผลข้างๆขู่ๆกับตัวเองว่าเป็นคนรักอิสระ ถ้าหากว่าในระดับต้น ก็คือรับกฎเกณฑ์ในบ้านไม่ได้ ระดับกลางรับกฎเกณฑ์ของหน่วยงานไม่ได้ ถ้าระดับร้ายแรงเลยก็คือรับกฎหมายบ้านเมืองไม่ได้ อย่างที่มีการเรียกร้องจะขอแก้ไขแม้กระทั่งรัฐธรรมนูญ ในเมื่อเป็นเช่นนั้นในเรื่องของระเบียบวินัยของแต่ละสถานที่ จึงเป็นเครื่องวัดที่ดี ว่าถ้าหากว่าในส่วนหยาบๆแค่นี้เรายังไม่สามารถที่จะทำได้การเข้าถึงธรรมที่เป็นส่วนละเอียดเราจะไม่สามารถทำได้เลย ดังนั้นหลายต่อหลายคน ที่ไม่เอาเรื่องของระเบียบเรื่องของวินัย อย่างเช่นว่ามาวัดท่าขนุน ตั้งใจจะหาหลวงพ่อให้ได้อย่างเดียว โดยที่ไม่ยอมรับกฎเกณฑ์ว่าจะต้องพบได้เวลานั้นเวลานี้ อ้างอย่างเดียวว่าตนเองมีศรัทธา บุคคลประเภทนี้น่าสงสารมาก เพราะไม่รู้ว่าข้อผิดพลาดบกพร่องของตนเองอยู่ตรงไหน แล้วมีโอกาส ที่จะไปละเมิดกฎเกณฑ์กติกา ที่ร้ายแรงขึ้นไปเรื่อยๆ ถ้าลักษณะอย่างนั้นสภาพจิตของเราที่หยาบอยู่ ก็จะมีการ ละเมิดสิกขาบทหรือศีลที่ตนเอง รักษา เมื่อเป็นเช่นนั้นก็ทำให้ ห่างไกลมรรคผลไปเรื่อย เพราะว่าหลักธรรมของพระพุทธเจ้านั้นเมื่อฝึกปฏิบัติไปแล้ว ย่อมเกิดความสันโดษ ภาษาบาลีเรียกว่าสันตุฏฐิตา คือความยินดีตามมีตามได้ พอใจกับสิ่งต่างๆที่ตนได้ตนมี ไม่ดิ้นรน ไปแสวงหาเครื่อง อำนวยความสุขความสบายซึ่งจะเพาะกิเลสให้เกิดกับตนเอง ระดับต่อไปคือสันเลขตา หลักธรรมในพุทธศาสนานั้นขัดเกลาทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจของเรา ผู้ปฏิบัติไปถ้าหากว่าไม่สามารถขัดเกลากายวาจาใจของตนเองให้ดีขึ้น แสดงว่ามาผิดทาง แล้วถามว่าทางอะไร ก็คือ มรรคแปดประการ ลำดับต่อไปท่านว่าปวิเวกตา ก็คือยินดีในที่สงัด ถ้าหมดกิจภาระที่เกี่ยวเนื่องด้วยหน้าที่รับผิดชอบของตนแล้วก็ปลีกตัวออกจากหมู่ ตั้งหน้าตั้งตา รักษาสภาพจิตให้สงบระงับ ขัดเกลากิเลสของตนเอง ข้อสุดท้ายคืออิทมัตถิตา เป็นผู้มักน้อย ถ้าหากว่าตรงนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแนะนำแก่พระมหาโมคคัลลานะ ว่าจงอย่าชูงวงเข้าไปในสกุล ถ้าช้างชูงวงขึ้นจะโดดเด่นมาก แต่เป็นการอวดตัวเอง ถ้าหากว่าเป็น พระอนุรุทธเถระ ท่านลำพึงในมหาปุริสวิตกแปดประการว่า ขอจงอย่าได้มีคนรู้จักเราเลย แม้กระทั่งพระเถระ รุ่นที่ท่านทั้งหลายอาจจะทันทันอยู่ แต่ของผมทันแน่นอน ได้รับคำสั่งคำสอนจากท่านมามาก ก็คือหลวงปู่พระพุทธพจน์วราภรณ์ หลวงปู่จันทร์กุสโล วัดเจดีย์หลวงจังหวัดเชียงใหม่ ท่านบอกว่าถ้าอยากดังก็อย่าหวังความสงบ เพราะท่านจะเห็นว่าผมเองเป็นคนหวงเวลาส่วนตัวมาก ถ้าไม่ใช่บุคคลที่นัดแนะเอาไว้แล้ว ใครมาผมไม่ใส่ใจเลย เพราะในโลกนี้ผมไม่เห็นอะไรสำคัญไปกว่าการขัดเกลากิเลสตัวเอง ต่อให้เป็นผู้ยิ่งใหญ่ ในระดับนายพลนายพัน หรือว่ามหาเศรษฐีติดระดับโลก ก็ไม่ได้มีความสำคัญกับผม ถ้าท่านทั้งหลายสังเกตจะเห็น ว่าท่านทั้งหลายเหล่านี้พอมาถึงวัดท่าขนุนก็กติกาเดียวกันคือแบกดิน ไม่มีการต้อนรับที่เป็นพิเศษอะไร จนกระทั่งหลายท่านไม่พอใจ ว่าผมไม่ให้ความสำคัญ แล้วก็ไม่มาวัดท่าขนุนอีก แต่ผมก็ยินดีมาก ที่ท่านไม่มา เพราะว่าจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปต้อนรับขับสู้ ไม่ต้องเสียเวลาไปพูดคุยด้วย ถ้าถามว่าระดับผมแล้วยังต้องระมัดระวังขัดเกลาตัวเองขนาดนั้นอีกหรือ ผมก็บอกว่าถ้าท่านคิดแบบนี้ประมาทมาก แม้แต่พระพุทธเจ้ายังตรัสว่าพระองค์ท่านเป็นผู้มากด้วยอานาปานสติ ระลึกถึงความตายทุกลมหายใจเข้าออก ผมเชื่อว่าคงไม่มีท่านใดที่เก่งไปกว่าพระพุทธเจ้า ในเมื่อครูใหญ่ บำเพ็ญองค์เป็นตัวอย่างให้กับเรา แล้วถ้าเราไปประมาท ก็น่าจะเอาตัวไม่รอดจากวัฏสงสารนี้ ความจริงวันนี้ผมอยากพูดคุยเรื่องอื่น แต่ว่าโดนบังคับกลายเป็นเรื่องนี้แทน แสดงว่าท่านเห็นความสำคัญของพวกคุณ ว่ายังมีโอกาสที่จะขัดเกลาตนเอง ยังมีโอกาสที่จะพัฒนาตนเองได้ เมื่อท่านให้ความสำคัญ บอกกล่าวเรื่องเหล่านี้ออกมาก่อน เรื่องที่ผมควรจะพูดควรจะคุยหรืออยากจะพูดอยากจะคุย ก็ต้องเก็บเอาไว้โอกาสหน้า ในส่วนนี้อยากจะเตือนท่านทั้งหลายว่า ประชากรโลก น่าจะถึง หกพัน ล้านแล้ว แม้ว่าจะตายเพราะโควิดไปสามล้านกว่าก็เถอะ แต่ว่ามีบุคคลที่นับถือศาสนาพุทธ รวมแล้วประมาณสี่ร้อยล้านเท่านั้น แล้วสี่ร้อยล้านนี้ เป็นสายมหายาน คือปรารถนาความเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต ไปประมาณสามในสี่ เหลือเถรวาท หรือที่เรียกว่าหินยาน ที่ตั้งใจปฏิบัติเพื่อความหลุดพ้นของตน อยู่แค่เล็กน้อยเท่านั้น ในเมื่อเป็นเช่นนี้ ท่านทั้งหลายก็ต้องบอกว่าเป็นผู้ที่โชคดี ถ้าเราเดินในหนทางที่ถูกต้อง ก็คือทางที่สั้นกว่าคนอื่นเขา ที่จะพาให้เราหลุดพ้นจากกองทุกข์ ในเมื่อเราโชคดี มีพระ มีพรหม มีเทวดา มีครูบาอาจารย์ให้การสงเคราะห์ ก็ต้องทำตัวให้สมกับความโชคดีของพวกเรา ที่กล่าวมานี้ไม่ใช่แค่พระภิกษุสามเณรหรือญาติโยมในวัด แต่ก็คือญาติโยมทุกท่าน ที่มีโอกาสรับชมรับฟัง ไม่ว่าจะเป็นที่บ้าน หรือว่าต่างจังหวัดต่างประเทศก็ตาม เราเป็นบุคคลส่วนน้อย ที่หนทางสั้นกว่าคนอื่นเขา ถ้าหากว่ารู้แล้ว เร่งรัดเดินไป เป็นผู้ที่ไม่ประมาท ก็สมกับที่เกิดมาแล้วโชคดี แต่ถ้าหากว่าท่านทั้งหลายประมาท หนทางเบื้องหน้าก็ยังคงยาวไกล แล้วถ้าพลาดพลั้ง ลงสู่ทุคติ หนทางก็ยิ่งยาวนานเข้าไปอีก จึงขอให้ท่านทั้งหลาย พยายามเลือกหนทางที่ถูกต้อง ซึ่งเหมือนกับเดินขึ้นยอดเขา ก็ยิ่งต้องใช้ความเพียรพยายามมากกว่าทางเดินปกติ แต่สิ่งที่เราทำนั้นมีหนทางจบสิ้นลง ไม่เหมือนกับคนที่เลือกทางเดินสบาย แต่หนทางยาวไกลไม่รู้จบ วันนี้ก็ขอฝากเอาไว้แต่เพียงแค่นี้ ขอเจริญพรกับทุกท่าน